คุณแม่ทุกคนเต้านมของเราค่ะ มีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนท้องแล้วตอนที่ท้องคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะเต้าเราจากตอนแรกนะคะ อาจจะคับเล็กๆเนี่ยพอเราอะค่ะ เริ่มท้องอายุครรภ์เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากคุณแม่จะเห็นว่าเต้าของเรานะคะ มีการ up size ขึ้น size up ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่าบางคนมีการคัดเต้า แล้วก็หัวนมก็จะมีความที่ยาวขึ้น ลานนมก็จะมีสีที่ดำคล้ำขึ้น นั่นคือเป็นการที่บ่งบอกว่าจ้าแม่จ๋าเตรียมในการที่จะสร้างน้ำนมให้กับคุณแม่แล้วนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีการเตรียมสร้างท่อน้ำนมเตรียมไว้เพื่อให้คุณแม่ค่ะ พร้อมในวันที่คุณแม่คลอดลูกมา มีการผลิตน้ำนม ให้ลูกของคุณแม่พร้อมกินพร้อมใช้ได้เลยหลังจากที่คลอดเพราะฉะนั้นคือคุณแม่นะคะที่ท้องอยู่ให้รู้ตัวไว้เลยว่าร่างกายของเราค่ะ เตรียมพร้อมให้เราแล้ว แต่เอาแม่แล้วทำไมตอนท้องน้ำนมมันไม่ไหลออกมา จะต้องบอกเลยว่าตอนที่เธอท้องสถานะคือเป็นคนตั้งครรภ์คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะฮอร์โมนของการท้องของเราค่ะจะกดฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ไว้ คุณแม่มีกระบวนการของการเตรียมเต้า มีกระบวนของการที่แบบเริ่มผลิตน้ำนม แต่น้ำนมมันไม่ได้ไหลออกมา เพราะว่าฮอร์โมนของการตั้งครรภ์มันกดไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตัวว่าท้องให้รู้ตัวไว้เลยว่าเตรียมพร้อมในการที่จะมีนมให้ลูกกินแล้ว ทีนี้วันที่คุณแม่นะคะ คลอดลูก หลังจากที่แม่คลอดลูกคลอดรกมาปั๊บ ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์นะคะดิ่งหัวลงมา ขณะเดียวกันฮอร์โมนของการสร้างนมแม่พุ่งสูงขึ้น นี่จึงเป็นปรากฏการณ์นะคะที่ทำให้คุณแม่หลังคลอดอะค่ะมีกระบวนการของการที่น้ำนมค่ะเริ่มมีการไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เองฮอร์โมนของหลังคลอดนะคะฮอร์โมนนมแม่ค่ะมันพุ่งสูงอยู่แล้ว ทีนี้ในส่วนของวันแรกๆที่เราคลอดลูกมา เราอาจจะเจอว่าน้ำนมของเราค่ะ มีมาแค่แบบปริมาณคือซึมๆหรือว่าเป็นน้ำนมหัวน้ำนมสีเหลืองหรือว่าคอลอสตรุมของแม่นะคะ ถามว่าเอ๊ะจะมาเมื่อไหร่ บางคนนะคะคือกำลังเบ่งคลอดอยู่ก็ไหลเลย หรือบางคนหนึ่งวันก็มา บางคนสองวันก็มา แต่ทีนี้ค่ะ พอเข้าสู่วันที่สามวันที่สี่ค่ะคุณแม่หลังคลอดจะรู้สึกว่าวันที่สามวันที่สี่ค่ะเต้านมของคุณแม่ค่ะมีการคัดตึง นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีเลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณเต้านมของคุณแม่เพิ่มมากขึ้น และคุณแม่ก็จะมีอาการรู้สึกว่าขัดเต้า และน้ำนมของคุณแม่ค่ะก็จะเริ่มมีการที่แบบไหลออกมาในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น หากคุณแม่นะคะมีการเอาลูกมาดูดนมของคุณแม่เร็ว บีบนมด้วยมือหรือใช้เครื่องปั๊มนมที่ทันทีหลังคลอด หรือเร็วที่สุดเท่าที่คนอย่างเราจะสามารถทำได้ กระบวนของการสร้างน้ำนมค่ะมันก็จะมีการสร้าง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 ตลอดต่อเนื่องจนมีปริมาณน้ำนมที่เพียงพอให้ลูกของเรากิน